สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับพวกเราชาวฤทัยบดีนะครับ ก่อนจะไปดูเบื้องหลังละครนะฮะเรามีเกมให้เล่นกัน ไปดูกันเลย เขาคือใคร เขาอะเขาเนี่ย อ๋อ
ใคร
เขา อันนี้ผมเริ่มเลย
อุ้ย
หนูรู้ หนูรู้ขอตอบเลยได้ไหม อมาตสอนค่ะอมาตสอนใช่ไหมพี่อนัท
รูปตอนเด็กของอามาสอน
ไม่ใช่แอปเหรอ โอเคจะได้ดูชุด
หนูเห็นผ้าคาดหัว
หัวเราะน่ากลัวมาก
ตัวเองปะ
นั่นคือข้างบนคือผมเหรอ
ตอบหมดเวลาตอบ
บุรินบุริน เดาเอา
ตอบ
ไหน
ผมเหรอ
ใช่เหรอ
โอ้ย
ไม่เหมือนเลย
ไม่ได้เหมือนเลย รู้เลยใคร
โอ้
คุณพระสิงห์คำเหรอไม่ใช่
คุณแสง
คุณแสงพี่บอม
จำแสง
พี่เวอร์ค่ะโอลิเวอร์บีเวอร์
ไอแทนเหรอ
อ๋อ
นี่ไงนี่
อันนี้มีเขาโครงอันนี้มีเขาโครงอ่ะอันนี้เขาโครงฝรั่งเชียว
น่าจะได้ตรงแสกกลางไง โอ
หนู
แม่เป็น้ไทย
จริงเหรอ
ใช
ชื่อดีมาก่เลย
เอ้ย
อันนี้อันนี้พอดูออกพอดูออก
ใช่ใช่มากกว่า
หนูไม่น่าโตเลยนะ อ๋อ นี่ไง
นี่หนูเหรอ
ดูดิ
แล้วดูลูกตา
ไอ้อะแล้วฟันเป็นอะไรกินลูกอมเยอะเหรอ
จะมีโดนัทเนอะที่เหมือน มีการที่เหมือน
ยิ่งเห็นรูปตัวเองยิ่งขำ
โอ้ยสวยเลยอะรูปตัวเองอะคือขึ้นตรงเดี๋ยวอันนี้ขึ้นรูปให้ไหมขึ้นรูปให้
อืมน่ารักน่ารักตอนเด็กน่ารัก
โอ้ย คนดูไม่ฮาขี้แตกขี้แตกเลยเหรอเนี่ย
น่าจะเป็นรูปน่าจะเป็นรูปที่ที่เจนนี่แบบ
เอารูปอะไรไปทำอ่ะ
ยิ้มเบาๆป่ะค่ะ
ยิ้มเบา
ใช่ไหม
ให้เยอะให้เยอะหน่อย ๆอ๋อ
แบบ อมยิ้มเบา
เขาเลยเอาฟันเบบีไปด้วยไง
ก็หนูยิงฟัน เออนี่ไงนี่ไงหนูไม่มีรูปนี้รูปเดียวนะในเรื่องอะรูปอื่นก็มี